ตามที่ต่างๆนี่หลายคนก็อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ว่าบ้านพี่เอ็มนี่อยู่ที่ไหนนะครับ ที่พี่เอ็มกำลังจะพามาก็คือบ้านของพี่เอ็มนะครับ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองประมาณหกกิโล หลังนี้
นี่รังนี้
หลังนี้อ๋อ มีใครอยู่บ้าง มี
ก็
มีพ่ออยู่
แม่ตายแล้ว
อืม แม่เสียแล้ว อืม พี่เอ็มก็อยู่กับพ่อ
นี่น้องอันนี้
อืมอืมอืม
กินข้าวคนนี้
ที่ดูร่องรอยเหมือนมีคนอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะออกไปข้างนอก คุณพ่อออกไปข้างนอก ครับ
นี่บ้านแม่มา
ที่บอกว่าเป็นคุณป้า
เจอกับ
อ๋อ
เป็นอาค่ะแต่เขาเรียกแม่ค่ะ
ครับ
เรียกแม่แต่ตัวเล็กๆเขาบอกแม่ตายแล้วจะจะเรียกอาว่ายังไงใครจะเป็นแม่บอก
ครับ
เรียกแม่ไหม
อืม
เขาว่าอย่างนั้นค่ะ
นี่ ครั้งล่าสุดที่พี่เอ็มกลับมาบ้าน เมื่อไหร่ครับ
ล่าสุด ก่อนก่อนเดือน เนี้ยค่ะ ประมาณวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดสิงหาเอ๊ะกรกฎา
ครับ
กรกฎา
เกือบเดือนแล้ว
เกือบเดือนแล้ว
คือดูเหมือนกับครอบครัวก็ไม่ค่อยได้
ค่ะ ค่ะไม่รับครบค่ะ
ได้เจอกันแล้วถ้าเป็นอย่างนี้
เพราะว่าเขาไม่มีแม่เนาะพ่อเขาก็แบบนั้น เวลาเขามาบ้านเนี่ยพ่อเขาชอบพูดเสียงดังใส่
อืม
แล้วเขาก็ไม่พอใจเนี่ยสังเกตดูก็เลยว่าเอาเราตะโกนทำไมว่าทำไมเสียงดัง ก็บอกว่าบอกให้ไม่ทำอันนี้เราไม่ทำ
อืม
ก็บอกช่างมันมันก็อยากทำความคิดของมันเองอะเราไม่ได้ดังใจตัวเอง เขาคงมีความสุขอะอยู่ข้างนอกอะ เขาอยู่บ้านก็อยู่แต่ในบ้าน ไปข้างนอกเขาเห็นนั่นเห็นนี่เราก็ดีใจ ดีใจตามที่เห็นทำแอบดูผ่านๆไปนะ เวลาได้ช่วยเขาได้ทำอะไรเขาก็ดีใจนะ ค่ะ ไปไล่มันแท้ อย่าไปหลายวัน กลัวรถชนกลัวเขาจะตีชกเอาไปเนี้ย กลัวไหม อืมกลัวเขาเนี่ยตีหัวนี่ไงตอนนั้นอ่ะ อย่าไปยุ่งคนอื่นนะช่วยเหลือคนอื่นช่วยได้ ทีนี้ถ้า อยู่บ้านสักห้าวันก่อนถึงไปนะ ไม่ให้ไปบ่อยไปราชภัฏนะ มานอนบ้านเรามานอนบ้านเราเนี่ย ทำไม เป็นอะไร เป็นอะไรถึงไม่อยากมานอน ฮะ เป็นอะไร
คิดถึงคิดถึง
อยากไปเหรอเออไปก็แต่งตัว ตัดเล็บอาบน้ำให้มันสะอาด
เขาเริ่มต้นที่จะ ออกจากบ้าน ตอนไหนครับ
ตอนโตเนี่ยค่ะตอน อายุยี่สิบสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละ เริ่มออกจากบ้านแต่เขาไม่ได้ไปหลายวันแบบนี้ ไปเราก็ตามตามแต่ก่อนมาบ้านบ่อยแต่เนี่ยเนี่ยห่างกัน ตั้งแต่มีตลาดนัดราชภัฏเนี่ยห่าง
ถ้าเกิดว่าพี่เอ็มออกไปอยู่ที่ตลาดที่บ้านนี่พ่อก็อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็นั่งก็ไปอยู่ในบ้านนั่นน่ะนั่งซึมอยู่คนเดียวนี่ถึงเบื่อพ่อเบื่อบ้านไงดูบ้าน
แต่ว่าก็กลับมาอยู่เดี๋ยวก็กลับไปอีก
วันเดียวอย่างมากสองวันตามที่ดูอยู่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวหลานคนนั้นโทรมานะไหม เอ็มนะอยู่ตรงนั้นแล้วนะมอมแมมจังเอาแล้ว ดูมันน้อย จะทำยังไงล่ะ ช่วย ก็บอกให้มาเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่บางทีก็เอาใส่ถุงไปให้มัน แอบไปให้เอา ให้มันเปลี่ยนแค่ของเก่าทิ้งไป
ก็ยังดูแลก็ยังห่วงอยู่แต่ว่า
ค่ะดูค่ะดู
อยู่ห่างๆ
ค่ะอยู่ห่างๆเห็น ไปนอนขดนอนนั่นก็สงสารมัน ไป ใส่ อ่ะใส่เองเอาโชว์ รอจ้ะ เสร็จเรียบร้อย
จะดูจะไปเองมาถึง
พี่ตูจะกลับบ้านพี่ตู
จะดู
พี่ตูเขาเขาจะเออมานี่ก่อนเขาจะลา
มานี่ก่อน เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย
เออเขาจะไหว้มานี่ก่อน เออ เออเออเข้ามาดีๆนะ
เป็นคนดีเด้อพี่
อย่างนี้แหละ ให้ ครับ เสื้อผ้าไปใส่กระเป๋าไป ไม่ต้องลองหรอก อดทนแข็งแรงเดี๋ยวก็มาบ้านเราไปในเมืองครับ